เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ตอนนี้อดีตนักข่าวเก่า จริงๆเป็นนักข่าวแล้วต้องเป็นตลอดชีวิตสวสมชายอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับเขามีแต่ Old Soldier never die นะ
<laughs> โอ reporter ก็
Old journalist never die
never die พี่ <laughs> โอใช่ไหมโอพูดรายการข่าวก็ก็ก็ต้องคือมันก็จะเป็น sense ที่ที่ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเช่นเดียวกันครับพี่เอ
ครับก็ ต้องทำหน้าที่ไปอะนะครับ
อืมฮึ
แทนประชาชนแทนตัวเองด้วยนะกันนะเดี๋ยวพอ
ครับ
หมดหัวโขน ของเอ่อสวแล้วในปีนี้ก็ค่อยกลับมาทำหน้าที่ แทนประชาชนต่อคงเปลี่ยนนิสัยไม่ได้อะมันเป็น
ฮะ อืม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 
สิ่งที่ถูกสั่งสมมา ยาวนานนะ
อืม
คือประเภทที่ต้องติดตามข่าวสารข้อมูลแล้วก็ ตรวจสอบ วิเคราะห์มา cross check แล้วก็ คิดว่าอะไร มันมี ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรบางอย่างที่เห็นใช่อะไรบางอย่างที่เห็นแล้วไม่ใช่ นะครับ
อืมฮึ
อย่างเรื่อง เรื่องเอ่อเมื่อกี้คุณว่าเปิดเสียงใครแย่งชามข้าวใครนะ
<laughs> เขา เขาบอกไปแย่คุณชยาย้ายย้ายอะไรกันไม่ได้ก็ ก็คงเป็นขอบเขตอำนาจเพราะว่ามาจากคนละคนละพรรคใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนละพรรคที่ ที่เคยอยู่เคยอยู่ในด้วยกันแต่ว่าสายเออเคยอยู่ด้วยกันมาแต่ว่าก็อาจจะคนละสายกันเพราะคุณชยาเขาก็สายทางอีสานใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผู้กองธรรมนัสเองก็อาจจะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะแค่งอนงอนกันนิดนึงอืมอืมอืม
เดียวกัน อืม ได้เป็นไรครับก็ก็แบ่งไปตามหน้าที่ว่าการช่วยว่าการนะแต่เมื่อกี้ไอ้หลุดมาคำนึงผมแต่งตั้งเดิมอำนาจเก่าอ่ะมันมันก็พูดได้หมดนะนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก่อนรัฐบาลลุงตู่ก็มีอำนาจเก่าก่อนนั้นอีก
อือฮึ ฮะ อืมฮึอืม
มันก็เหมือนกับ บ้านเมืองวันนี้ทวงถามเมืองอิสราเอลฮามาสก็ทวงกันไปนะครับทวงกันย้อนไปตรงไหนไม่รู้ผมเห็นท่านประธานาธิบดีตุรกีมาก็
ฮะ
ฟังท่านแล้วนึกถึงเอ๊ะตอนช่วง เอ่อ สมัยก่อนก็รบกันไประหว่างยิวกับอิสราเอลกับอะไรต่างไอ้ตัวทีกับ กับชื่ออะไรนะที่ ยึดถึงตุรกีนะอิสตันบูลนะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็มีเอ่อ Blue House ใช่ไหม
เออร์โดกันประธานะ ฮะ
Blue Mosque Blue Mosque ที่ครอบกันระหว่างมุสลิมกับ
ฮะฮะอ๋อ
ยิวกับอะไรนะครับก็
อือฮึ
เพราะ บางอย่างมันก็ต้อง ตัดจบในห่วง ห่วงหนึ่งแล้วกันนะ
อืม
ที่กลับขอขอก่อนไปอื่นเนี่ยก็เห็นความคืบหน้าที่ที่ดีขึ้นนะครับเมื่อวาน ได้คุยกับนักบินที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ยัง ไม่ทราบว่ายังไม่ได้ปรับแผนนะก็แต่แต่เห็นคนไทยก็ทยอยซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็กลับมาแล้วก็ก็ดีดีที่กระทรวงแรงงานประกาศให้เอาตั๋วเครื่องบินเนี่ยมามาขึ้นเงินได้นะครับ
อืม ครับอืม
ก็ไม่จำเป็นต้องรอนะครับทีนี้
ฮะ
ตัวเลขเข้าใจว่าขนย้ายมาแล้วเนี่ย พันกว่าแล้วใช่ไหมคุณว่าเท่าไหร่วะ
ห้าหกพันกว่าครับหกพันกว่าจากลงชื่อไว้แปดพันกว่าก็กลับมาหกพันกว่าแล้วแต่ว่านี่ก็ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะมีเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายแล้วเอ่อเนี่ยเที่ยวสุดท้ายน่าจะเร็ววันวันนี้พรุ่งนี้อะไรสักอย่างเนี่ยนะเวลาจะเหลื่อมก็ไปเที่ยวสุดท้ายแล้วให้มาเจอที่นัดหมายเพราะว่า เพราะว่าคนก็เริ่มที่จะไม่ค่อยได้มาแล้วชื่อที่ลงไว้ก็มามั่งไม่มามั่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เอกเพราะว่าอิสราเอลเขาเพิ่มค่าจ้างบ้างเขาเขาใช้หลายวิธีเขาก็อยากจะเก็บคนของเขาไว้เก็บแรงงานไว้อะครับพี่เอกครับ
อืมแล้วก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
อือฮึ
ข้อเสนอผมก็เป็นข้อเสนอหนึ่งที่ ถ้าสถานการณ์ ไม่ยืดเยื้อตามที่อาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์พูดคือคืออาจารย์บอกว่ามันจะยืดเยื้อแต่มันจะไม่รุนแรงอันนี้ก็เป็นมุมมอง
อ่า ครับ
อันหนึ่งนะครับที่
ครับ
แต่ถ้ามุมมองว่าการรุกเข้าไปในลักษณะ ตีปิดล้อมนะครับโดยไม่ได้บุก หรือใช้ระยะเวลา สองสาม เดือนที่จะปิดล้อมกาซาซิตี้เนี่ยนะครับอันนั้นก็ก็อาจจะไม่แรงนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าบุกแบบญาตราทัพเข้าไปเนี่ยอันนี้อิสราเอลก็สุ่มเสี่ยงที่จะ เจอ เพื่อนโลกอาหรับโลกมุสลิมเนี่ยรุมเข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวัดดูนะครับเพราะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณรัศมีอธิบายแล้วนะครับเส้นทางความยาวสี่สิบกว่ากิโลเมตร
อืม อืมอืม
กว้างไม่เท่าไหร่เลยนะครับ
กว้างประมาณสิบอะฮะประมาณหกถึงสิบสองอืมอืม
นะครับ เล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่
ฮะ
เฉกาซาจะมีปัญหาก็เยอะแต่ว่าคนงานคนงานไทยผมคิดว่าไม่มีในในกาซานะถ้ามีก็อาจถูกจับไปหมดแล้วนะครับส่วนที่อยู่ด้านข้างรอบข้างเนี่ย
อือฮึ ฮะ
ก็ ต้องให้ เข้มแข็งกว่านี้ผมคิดว่า กระทรวงการต่างประเทศก็ดีสภาความมั่นคงก็ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะ
ครับ
แล้วก็ สายความจริงสายที่เขาชำนาญเนี่ยก็คือสายข้าราชการประจำแต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยอย่าไป
อืม
ไปสร้างภาพเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะ ที่คุณว่าพูดถึงเนี่ยก็คือนักข่าวเก่าอย่างผมอย่างพี่สุทินเนี่ยก็คุยกันสุทินวรรณบวรนะเราเราอยู่ในสนามนะครับตั้งแต่เหตุการณ์การอพยพ
อืม อืม
สงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับสงครามอ่าวตั้งแต่นู่นแหละครับอิรักคูเวตนะครับก็จะพยายามพาคนไทยกลับทางซาอุดิอาระเบียทางอิหร่านทางอะไรแล้วก็ตามหรือแม้กระทั่ง สงครามหลายแห่งที่เราเห็นในฟิลิปปินส์ในเวียดนามในกัมพูชาเพราะฉะนั้น วิธีการขนคนเนี่ย ก็ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าผมคิดว่าการเอาคนไทยให้ปลอดภัยที่สุดเนี่ยซึ่งผมยืนยันนะ สมมติฐานผมอาจจะผิดก็ได้ มันเป็นเรื่องผิดปกติที่คนไทย เป็นเป้าหมาย
อืม
การโจมตี
ครับ
อันดับต้นนะครับ พอกับสหรัฐอเมริกาใช้คำว่าพอกับสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
แล้วผมยังย้ำว่าเกิดจากทวิตเตอร์ ซึ่งยังอยู่ใน ความเขาเรียกอะไรความไม่เข้าใจของกลุ่มก่อการในตอนแรกในความรุนแรงนะเพราะพอออกไปปั๊บเนี่ยเขาก็ ประเทศไทยมันประเทศที่ไม่ควรอยู่ในเป้าหมายเลยอ่ะ
อืม
ก็เป็นเป้าเป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกัน มากที่สุดนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องขอบคุณทีมงานของอาจารย์วันนอนะที่ส่งคุณนารีเพนกับ
ครับ
ดรเลอพงษ์อะไรเนี่ยแล้วก็ทีมดรสยิด
อ่าดรเลอพงษ์ท่านสอนอยู่ที่นั่นด้วย
อ่านะครับสามสี่คน
ครับครับอืมฮึ
ผมผมก็เห็นข่าวจากจากท่าน บางท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์บางกลุ่มนะครับท่านก็ส่งมาตลอดจากอิหร่านนะครับก็ก็ขอบคุณว่าทีมเนี้ยคือถูกละเพราะว่าเราต้องให้
ครับ อืม
พี่น้องคนไทยที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็มีเพื่อนอย่างอิหร่านอย่าง หรือแม้กระทั่งดรปันปรีใช่ไหมครับที่ไปไปกาตาร์นะครับ
อ่า ครับ
ก็ก็ถูกถูกฟ้าถูกตัวนะครับอันนี้ก็ก็รอช่วยลุ้นกันนะครับแต่ว่า
ครับ
ที่คุณว่าพูดถึงท่านที่เคยเรียนเซนเฮิร์สนะครับ
เออ
ก็ ก็ได้ประสานแล้วก็ก็อย่างที่คุณวาดว่าแหละครับตอนนี้ก็คงขยับอะไรไม่ได้นะครับ
ฮะ
เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรช่วยกันนะครับสรุปก็คือว่า แผนที่เสนอไปจะใช้ไม่ใช้แต่ถ้าเกิดความวิกฤตรุนแรงขึ้นก็ ข้อเสนอทางบกยังอยู่นะครับ
ครับ
ออกทางเลบานเออทางไม่ใช่ทางทางเลบานอนคงออกไม่ได้ต้องออกทางจอร์แดนผมได้คุยกับเพื่อนที่เป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยที่จอร์แดนนะครับ
อืม
แล้วก็เข้าไปในจอร์แดนเมื่อก่อนก็จะพอรู้เส้นทางนะครับก็ก็ออกทางเหนือทะเลสาบเดดซีได้
อือฮึ
นะครับด้านเหนือกับด้านใต้นะครับมีข้ามแม่น้ำจอร์แดนด้านนู้นนะครับแล้วก็ ถ้าเข้าไปทาง เวสต์แบงค์นะครับมันก็จะมีเส้นทางพิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อม ส่งยาอาหารทางนั้นนะครับที่
ฮะ
ขอทางอิสราเอลและจอร์แดนเปิดเส้นทางได้นะครับอันนี้ทางบกนะครับส่วนทางทางเครื่องบินเนี่ยตอนนี้ถ้าถ้าปิดเส้นทางสุดท้ายแล้วได้แอร์แท็กซี่เนี่ยที่นักบินเขาคุยกับผมเนี่ยก็คงจบนะครับเพราะ เพราะว่าคนคงไม่ขึ้นเพราะว่าการเดินทางจากเมืองอื่นเนี่ยมาเทลอาวีฟ ถ้าไปจากทางใต้เนี่ย ถ้ามีสถานการณ์จรวดหรือยิงกันอยู่เนี่ยเขาก็คงไปลำบากนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่ใกล้พื้นที่มากๆก็อาจจะออกมาหมดแล้วส่วนอื่นด้านเหนือหรือว่าด้านกลางเนี่ย ไปที่เทลอาวีฟไปรวมกันเพื่อออกก็ ก็เป็นทางหนึ่งแต่ถ้าสถานการณ์มันมันแรงขึ้นก็ มีทางบกให้เลือกนะครับ
อืม
ถ้าแรงมากๆก็ต้องอาศัยทางเรือไปไซปรัสนะครับก็ ไม่เป็นไรครับแผนก็ก็เตรียมไว้นะครับส่วนจะเลือกทางใดเนี่ยผมว่าเป็นช่องทาง
ฮะ
แต่สิ่งสำคัญคือ เดินหน้าในเรื่องของการเจรจา กับกาตาร์กับอิหร่านนั้นถูกแล้วนะครับอันนี้ก็สนับสนุนนะครับ
อืม
แต่รัฐบาลทำอะไร ไม่จะล่าช้านะครับก็ ไปบ้างนะครับผมผมคิดว่าล่าช้าไปบางส่วนก็ก็สนับสนุนแล้วก็ที่ดีคือ เครื่องบินสายพาณิชย์ที่ออกมาได้ทั้งหมดเนี่ยเราจ่ายเงินให้เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าถูกต้องนะครับการเยียวยาการหาแรงงานขอเพิ่มนิดเดียวเมื่อวานได้ข่าวว่าออสเตรเลียเขาประกาศรับคนงานแต่ว่าผมได้เจอนักธุรกิจไทย
ครับ
ที่ทำงานที่ไปมีฟาร์มนะครับทำ ปลูกพวก oil พืชที่ทำ oil นะครับ
อือฮึ
คาร์บอนเอ่อคาร์บอนอะไรล่าเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ ที่ทำทำพืชน้ำมันพืชได้นะครับ
ฮะ
เขา เขาบอกว่า
คาโนล่าอย่างเงี้ยเหรอฮะน้ำมันพืช
อ่าใช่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 
ฮะฮะครับ
เขาเขาต้องการแรงงานไทยมากนะครับที่แคนาดาเพราะว่าคนงานไทยด้านการเกษตรมีฝีมือนะครับ
ครับ
ก็ก็ลองประสานติดต่อดูทางแต่เขาเขารับเป็นลักษณะของไม่ผ่านเอเย่นนะครับผ่านระบบรัฐต่อรัฐนะครับแล้วก็
ครับ
กฎหมายเขาก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าการดูลงดูแลก็แล้วก็ปลอดภัยนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งที่กระทรวงแรงงานควรเปิดเส้นทางนี้ในการส่งแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล ย้ายไปทำที่แคนาดาไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นข้อเสนออันที่ที่ได้รับจากนักธุรกิจท่านหนึ่งที่ทำธุรกิจที่การเกษตรที่แคนาดาครับ
ฮะ ครับ อืมอืมตอนนี้ก็มีรัฐบาลบอกว่าจะให้จากหมื่นห้าเนี่ยเป็นห้าหมื่นนะฮะสตังค์เบื้องต้นชดเชยให้กับแรงงานที่กลับมากับสองก็คือให้เงินกู้ตอนนี้ตอนแรกท่านนายกบอกว่าจะจะไม่ต้องเสียดอกหรือเสียถูกมาก ศูนย์จุดศูนย์ ปรากฏว่าเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาละก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าคือสุดท้ายการชดเชยรายได้คือประเด็นที่พี่เอ๋บอกคือหางานที่ทำให้เขาเงินงอกเนี่ยมันสำคัญกว่าจ่ายเงินชดเชยระยะสั้นคือปึ้งหนึ่งแล้วก็จบเนี่ยบางทีเขาไปก่อหนี้คือไม่ใช่แค่หนี้ที่กู้ไปเพื่อไปต่างประเทศแต่ว่าเขาปลูกบ้านซื้อรถอะไรกันไปแล้วส่งเงินให้ลูกเมียบางทีเขาก็เขาก็อยากทำงานต่อพี่เอ๋อันนี้ก็เป็นธรรมดาแล้วก็เห็นสัมภาษณ์ในหลายสื่อก็หลายคนบอกว่าที่มันขยับห่างออกมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คิดว่าปลอดภัยแต่อีกละว่าถ้าสงครามมันรุนแรงขึ้นมันก็จะช่วยกันไม่ทันแต่ว่าแต่ว่าทุกคนก็ ก็ไม่มีตังค์ก็ก็เสี่ยงเอาอะพี่ ครับ
ครับ
อืม
ก็ ก็ เรื่องอะไรสงครามอิสราเอลอาจจะเป็นความคุ้นชินของคนคนที่เขาสมมติคนอิสราเอลนะ
ฮะ
ผมได้เจอเจอท่านทูต
ครับ
ที่มาพบนะครับอิสราเอลมาแล้วที่แต่ครอบครัวท่านก็กลับไปกลับไปนะมันก็นั่นคือจิตวิญญาณของการต่อสู้นะนี่ผมไม่ได้บอกว่าเห็นดีเห็นชอบหรือไม่นะครับ
ครับ อือฮึอืม
แต่ว่าคนงานไทยก็อยู่ในพื้นที่ที่เขา บางคนเขาคุ้นชินแล้วก็เห็นว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ พื้นที่ปะทะมากสมมติยกตัวอย่างว่าเหมือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคนหนึ่งอยู่กรุงเทพคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันไกล
อ่า ใช่ใช่ ครับใช่
นะครับก็ก็ยังทำงานต่อไปนะครับเหมือน
อืมอืมอืม
ต้องไปรอดูเฟสสองว่าถ้าเฟสสองเนี่ย เดิมเนี่ยเนทันยาฮูประกาศเหมือนจะญาตราทัพเข้าไป
ใช่
ด้วยกองกำลังเป็นแสนแล้วก็ด้วยรถถังด้วยจรวดอะไรอย่างมันก็เลยทำให้เห็นว่า
อืมก็เกณฑ์คนมาสามแสนน่ะพี่ใช่แต่ว่าพอเอาจริงก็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 ค่อยๆกระชับอ่ะคือคือตอนนี้หมายความว่าตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกเข้าไปทีละโลทีละนิดเลาะตะเข็บอะไรเข้าไปก็ก็คงจะกลัวคงจะกังวลเรื่อง
อ่า
เรื่องข้างในมันเป็นมันเป็น urban warfare คือมันเป็นการรบในเมืองซึ่ง อิสราเอลก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้อเมริกาเองอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเขาคงติวกันอยู่ว่าอย่าบูมบามบุกเข้าไป
อเมริกามีความมีประสบการณ์ในเวียดนาม
เยอะพี่เออใน
แต่เวียดนามใต้ไง ก็ไปเจอเจอหลุมแบบนี้ครับ
ในอิรักเอออะไรแบบนี้อืมอืมอืม
อุโมงค์เนี่ยครับ เจอเวียดกงขุดอุโมงค์แล้ว เอ่อแล้วสังหารเท่าไหร่ทิ้งระเบิดนาปาล์มเท่าไหร่ก็ก็ไม่ตาย
ไม่ไม่หมดอืมอืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเขามีค่ายพักขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความไม่ชำนาญพื้นที่ การ แหล่งการข่าวได้ระดับหนึ่งเนี่ยการเข้าไปแบบผีผามเนี่ยก็ก็เสียชีวิตได้จำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ก็ ผมว่าเราประเมินตามสถานการณ์นะครับเราเราก็วิเคราะห์เสนอในฐานะ
ฮะ
ที่เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศแล้วก็คณะประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้สรุปว่าระหว่างเนี้ยเราก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการแล้วก็ อนุกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็ดูเรื่องนี้แล้วก็ติดตามทุกสัปดาห์นะครับ
อืม
เราระหว่างปิดสมัยประชุมเนี่ยก็จะติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีข้อคิดเห็นประการใดก็จะเสนอไปยังรัฐบาลแล้วก็ประสานกับท่านประธานกรรมาธิการการต่างประเทศท่านพิกุลแก้วแล้วว่าเราจะจับมือช่วยดูแลเรื่องนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือจนกว่าคนไทย ที่เป็นตัวประกันจะได้รับความ
ฮะ
ปลอดภัยแล้วก็คนงานไทยจะได้รับการดูแลอย่างดีหมายถึงว่าในการส่งกลับประเทศหรือจะอยู่ที่นั่นก็ตามนะครับอันนี้ก็
อืมอืม
ก็ยืนยันในฐานะ ทางวุฒิสภาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ครับครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนี้แหละพี่เอกครับอยู่ระหว่างทางนี้แหละแต่ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจะพักๆกันนิดนึงเพราะว่าที่ White House เองเขาก็ ฉลองฮาโลวีนกันพี่เล่นฮาโลวีนกันเล็กน้อยก่อน <laughs> พักก่อนโอ้อันนี้ก็ดีเหมือนกันพักรบเออฮะ
อันนี้พักรบก่อน มีมีสองเรื่องพักรบเนี่ยจะจะบริการเอ่อเล่าให้ฟังถึงการทำงานของวุฒิสภาสองเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือเอ่อคดีคดีเทวดาชั้นสิบสี่
ครับ
เอ่อก็สรุปว่าเอ่อได้ติดตามหลังจากครบ สามสิบวันที่สองนะครับที่คุณทักษิณเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็รับการ เป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีแล้วก็ ไป รายงานตัวนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากฝากไปเข้าเป็นนักโทษแล้วนะอันนี้ต้องยืนยันก่อนนะกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าได้เข้าไปในแดน แดนเจ็ดนะครับซึ่งเป็นแดนแรกรับนะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีการทำทะเบียนประวัตินะครับ ทำทะเบียนประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสุขภาพนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังได้เท่าที่ไม่ไม่ขัดกฎหมายในเรื่องของ ความลับ คนป่วยนะครับ
ฮะ
ไม่มีบัตรประจำตัว อันนี้ย้ำนะ
อืม ครับ
ที่ที่ถามหาว่าทำไมไม่มีบัตรนักโทษเนี่ยเขาเขาก็ยืนยันว่าบัตรนักโทษเนี่ยจะใช้ต่อเมื่อออกไปใช้ แรงงานด้านนอก เขาอ้างอย่างนั้นนะหรือหรือไปศาล
ฮะ อืม
นะครับ
อืม
กรณีของคุณทักษิณเนี่ย
ยังไม่ได้ไป
วันที่ยี่สิบสองเข้าเข้าไปในเรือนจำตอนเที่ยง
อืม ฮะ
นะครับ
ฮะ
หลังจากออกมาจากศาลนะครับไปเรือนจำตอนเที่ยง มีการตรวจวัดความดัน โลหิต สุขค่อนข้างแล้วก็ ออกซิเจนแล้วก็มีผลการแพทย์ที่มาจากต่างประเทศสี่โรคอย่างที่เราทราบ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังอยู่ใน แดนแรกรับซึ่งมีสถานพยาบาลไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่อีกที่หนึ่งนะครับอันนี้อันนี้อันเคลียร์แล้วนะครับ โดยตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับพยาบาลเวรที่ตรวจ คุณทักษิณก็พบว่ามีค่าความดันโลหิตสูง
อืม
ค่าออกซิเจนต่ำ นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการแน่นหน้าอกต่อเนื่องนะครับ ผมคิดว่าอาการนี้บอกประชาชนได้นะครับแล้วก็พยาบาลได้ปรึกษาแพทย์เวรที่โรงพยาบาล เข้าใจว่าทางไลน์ทางโทรศัพท์นะครับไม่ได้แพทย์เวรไม่ได้อยู่ที่ แพทย์เวรโรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ที่แผนกพยาบาลในแดนแรกรับในแดนพิเศษเจ็ดของ
ครับ
ของ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
นะครับแล้วก็ ผมก็สอบถามว่าทำไมไม่ส่งตัวไปโรงพยาบาล นะครับเขาก็บอกว่าเนื่องจาก
ครับ
อาการดังกล่าวเนี่ยมันบวกกับเอกสารที่บอกว่ามีสี่โรคนะครับ
อืม
ก็ไม่มีเครื่องหัตถการในการที่จะรักษา
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยจึงตัดสินใจส่งตัวไปโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถเหนือกว่าคือโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ครับ
ก็ ก็เป็นอันว่าเราเราทราบเพียงแค่นี้ว่าเขาได้ตัดสินใจ โดย อ้างข้อกฎหมายกฎกระทรวงแล้วก็วิธีการทางการแพทย์อย่างที่ว่าถูกต้องแล้ว
อืม
ครับส่วนการบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ผมขอตอบได้เฉพาะในส่วนที่ให้ประชาชนได้ติดตามก็คือว่า แพทย์ใหญ่ส่งรองแพทย์ใหญ่มา ชี้แจงนะครับ
ครับ
แต่ท่านไม่ได้เป็นคนรักษานะครับแต่ก็ต้องสรุปสองสามประเด็นคือหนึ่ง ภาพของ คุณทักษิณที่เข็น ลงจากชั้นสิบสี่เนี่ย นะครับมาที่ ห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ทำไมถึงผ่านในข้างถนนที่ไม่มี cover way
อืมอืม
ครับเขาก็ยืนยันว่า ตึกภูมิพลตรงนั้นนะครับลงมาที่ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นภาพนั้นเป็นภาพจริงเข็นลงมาจริง
อ่า
นะครับเพื่อจะมา
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ จริงแล้วก็ผ่านตรงนั้นจริง
ฮะ
เนื่องจากของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบริเวณตรงหน้าตึกด้านนั้นนะครับไม่มีไม่มีทางเชื่อมลักษณะ
ครับ
cover way ต้องออกมา บนถนนอย่างนั้นจริงนะครับก็ ไม่เป็นไรครับก็สรุปว่าเขายืนยันว่า เป็นเช่นนั้นนะครับทาง
อือฮึ
ผมก็เชื่อในจรรยาบรรณแพทย์นะครับเพราะคุณหมอตอบเองนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม ฮะฮะ
อันที่สองคือ การรักษาผ่าตัดเนี่ยคนไข้ได้ยืนยันที่จะปฏิเสธ การให้ข้อมูลนะครับแพทย์ได้นำข้อมูลที่กรรมาธิการสอบถามว่าพร้อมจะเปิดเผยให้สังคมได้รับทราบไหม ย้ำนะครับ
ครับ
คุณทักษิณได้อ้าง สิทธิ์นะครับขอไม่ให้เปิดเผย
ฮะ
นะครับก็เป็นอันว่าจบก็
ครับ
ทีนี้ในส่วนของกฎหมายเนี่ยก็ต้องไปดูต่อว่าคนไข้อ้างสิทธิ์เนี่ย แล้วสามารถใช้พรบอื่นได้ไหมนะครับพรบคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล
อือฮึ
มีการยกเว้นไหมผมคิดว่าเข้าเข้าข่ายการยกเว้นนะ
ฮะ
นะครับที่คุณทักษิณอาจจะอ้างได้แต่ว่าถ้าหน่วยราชการ จะเป็นกรรมาธิการของสภาหรือจะเป็นผู้ใดไปยื่นขอเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สาธารณะแล้วก็ไม่ใช่ข้อปกปิดเนี่ยเพื่อตรวจสอบว่าการอ้างเหตุนั้นสมควรอยู่โรงพยาบาลหรือไม่เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ซึ่งกรรมาธิการก็จะตรวจสอบต่อไปนะ
ครับ
ครับคุณทักษิณก็อ้างสิทธิ์ของตัวเองได้แต่ผมคิดว่า แพทย์ก็ต้องตอบตามนั้น
อืม
นะครับ
ครับ
ราชทัณฑ์ก็ต้องตอบตามนั้นแต่ว่าผมคิดว่าหน่วยที่มีหน้าที่ตรวจสอบ อาจจะเป็นปปชอาจจะเป็นใครก็ตามไปร้องต่อศาลปกครองเนี่ยตรวจสอบได้ไหมผมดูข้อกฎหมายแล้วตรวจสอบได้ครับอาการคุณทักษิณไม่ไม่สามารถปกปิดได้เพราะว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษเด็ดขาด
ฮะ
นะครับที่รับการพระราชทานอภัยโทษลดโทษแล้วไปพักรักษาตัวอยู่ในเรือนจำไม่ใช่เอ่อเรื่องปกติธรรมดาที่จะปกปิดว่าป่วยเป็นนู่นนี่นั่นแล้วไม่ให้ไม่ให้ข้อมูลอันนี้อ้างแค่ข้อกฎหมายแค่นี้ไม่พอครับอันนี้
ครับ
อันนี้ก็ค้างไว้แค่นี้เดี๋ยวกรรมาธิการคงตรวจสอบนะครับ ส่วน การผ่าตัดนั้นแพทย์ก็ยืนยันได้ว่าแพทย์ให้ความเห็นได้ว่าเป็นการ พัก ก็จะบอกว่าผ่าตัดแต่เป็นโรคอะไรรักษาอะไรแค่นั้นนะครับจะไม่ได้บอกว่า ป่วยรักษาตัวเจ็ดวันสิบวันยี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทางราชทัณฑ์ ก็อ้างว่าที่ในแถลงข่าวว่าเหตุที่ให้คุณทักษิณรักษาตัวต่อเนี่ยก็เพราะความเป็นแพทย์ของแพทย์รพตรนะครับก็ทั้งทั้งสองฝ่ายก็อ้างอ้างกันและกันสรุปนะ ราชทัณฑ์ก็อ้างเหตุว่าเขาไม่เคยขอตัวนักโทษคนใดในประเทศนี้เลยนะ กลับเรือนจำ ถ้าแพทย์ให้รักษาตัวจะผ่าตัดจะเป็นโรคจิตจะเป็นมะเร็งเลยเนี่ย เป็นความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลนั้นทั้งนั้น
ครับ
เขาไม่เคยบอกว่าเอ้ยไปอยู่สามวันแล้วขอตัวกลับเนี่ยอันนี้อันนี้ราชทัณฑ์อ้างนะ ก็
อืม
ก็ให้ข้อมูลไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ตรวจสอบไปวันหน้าเพราะว่าถ้าไปพบว่าราชทัณฑ์ขอตัวนักโทษกลับเราก็แปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมส่งนักโทษจากเรือนจำชลบุรีนครศรีธรรมราช แม่ฮ่องสอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไป ไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ขอตัวกลับนะครับให้แพทย์เป็นคนให้ความเห็นแล้วเถิดถ้านักโทษมีอิทธิพลไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนแล้วสามารถ พูดง่ายๆใช้จ้างวานแพทย์ให้เซ็นอยู่สักปีสามปีห้าปีสิบปีเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ราชทัณฑ์ก็ต้องส่งผู้คุม ไปคุมนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยสองคนนะครับผัด
อืมอืม
แต่ต้องคุมยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ กรมราชทัณฑ์อ้างอันนี้อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อนะครับโดยสรุปก็คือว่า
อืมอืม
กรรมาธิการได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบไปหลังจากครบหกสิบวัน
ฮะ
ครับก็ทราบว่า การอนุมัติให้คุณทักษิณรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น เป็นอำนาจที่อธิบดีอนุมัติ
อืม
นะครับโดยอ้างว่าเป็นความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ขณะที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็อ้างว่า
ฮะ
แพทย์นั้นไม่ได้ให้ความเห็นว่าให้อยู่อีกกี่วัน
อยู่ใน ขอบข่าย อ่า ครับครับอยู่ในขอบข่ายของของทางกระทรวงยุติธรรมของทางของทางคุกอะว่างั้นเถอะดังนั้นแพทย์ก็ เอาพูดกันตรงๆคือแพทย์ก็ตีกรรเชียงออกนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่แพทย์จะบอกว่าให้อยู่ไม่อยู่แต่ว่าในขณะที่ราชทัณฑ์บอกว่าเป็นทางแพทย์แนะนำอันนี้ก็เล่นลูกโยนแล้วพี่เขาเขาต้มโยนลูกโยน
ยศทั้งทั้งคู่ยศเล่นบอลโยนไปโยนมาก็
<laughs> ถูกถูก
สรุปนะครับว่าฝ่ายที่ตรวจสอบก็ ก็ตรวจสอบต่อไปนะครับแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ ไม่บอกกับทั้งสองหน่วยไปว่าอาจจะมีคนส่งร้องต่อต่อดำเนินคดีต่อปปชนะครับ
ห้าห้า
หรือส่งฟ้องศาลปกครองว่าการการกระทำนั้นชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะครับแต่ผมเนี่ยเองในฐานะที่ได้รับการ จับตาหรือ มีความหวังหรือร้องเรียนจากประชาชนเหมือนกันรวมถึงนักโทษในเรือนจำว่า
อ่า สิทธิมนุษยชนนี่อ่าครับใช่
สิทธิของ สิทธิมนุษยชนสิทธิของนักโทษในคุกในเรือนจำเนี่ยควรเสมอภาคกันนะครับ
ครับ มันต้องเสมอกันเข้าใจครับขอบพระคุณครับพี่เอ
อ่าแล้วเราก็เราก็ต้องติดตามนี้ตามนี้ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand